เราฐานะนายกนะครับชาวนาเกษตรกรไทย ทบยิ่งทั้งหลาย นะครับวันนี้นะครับเราได้ให้ความสำคัญว่าเราชาวนาปลูกข้าวนะครับเลี้ยงคนทั้งประเทศมานาน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เรา บอกเลยนะครับลองฟังแกนนำนะครับเราจะไม่จับจ้วงผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเกษตรกรหรือชาวนาไทยเราหัวใจเกษตรขนาดนี้
นะแล้วก็เกษตรกรที่เดินทางจากปากไห่ก็ดีนะครับนะยาวนะปล่อยไปเลย
และอีกเรื่องที่สองที่ ใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมากมากที่อนุมัติมา อันนี้หลักๆตรงที่เรามองภาพนะคะหลักๆว่าทำไมไม่ช่วยเหลือเรา ต้องให้
นะครับใช้อำนาจบาตรใหญ่อยู่เหนือกฎหมายในเมื่อเราชาวตั้งกันแล้วเพราะรัฐบาลนั้นเป็นนโยบายนะครับที่จะให้กับพวกเราได้ที่เรารักและเคารพนะครับวันนี้เราเอาปัญหามาหาท่านเราเป็นลูกเรามาหาพ่อ
บอกว่า ครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติยกหนี้เสียได้ ทำไมจะต้องเหยียบ
นะครับของพี่น้องของเรานะครับและเรามาหาข้อที่ 4สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยขอให้รัฐบาล
ยกสมาคมหลายๆสมาคมออกข่าวกันวุ่นวายวันนี้จะไปร่วมกับพุทธเราต้องยอมรับเลยว่าพวกนี้เป็นมือปืนแล้วก็มาทำร้ายตัวเองเวลาตัวเองจะออกจากประเทศนี้ผมถามว่าออกไปเพื่ออะไร และกลุ่มพวกเราอย่างคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยนั้นจะเริ่มปกครองอย่างคอมมิวนิสต์อย่างแล้วให้พวกมันเป็นนายก แล้วกดดัน วันนี้ประชาธิปไตยต้องอยู่ได้ เราจะไม่ยอมพวกอำมาตย์ เราจะไม่ยอมพุทธอิแตกที่ปิดถนนหลักสี่อย่างนี้พ่อแม่บวชเป็นพระไม่ท้าทำเหี้ยอย่างนี้ใช่ไหม มาเป็นแกนนำ ก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องเลยว่าวันนี้พุทธกันในสุเทพ และมีอำมาตย์เป็นอยู่ข้างหลังทำให้บ้านเมืองทุกผ่านมันก็ไม่ให้กู้ จะกู้ธนาคารพาณิชย์มันก็ไม่การเมืองนะครับบอกจะเรียอะไรเหมือนเราเป็นขอทานในเทพ พวกเราไม่ต้องการเงินในสุเทพ วันนี้ไอ้พวกนี้ตายเราไม่ต้องกรวดน้ำให้มันไอ้เทพกับพุทธอิสระให้แม่มันตกนรกชั่วชีวิต การเลือกตั้งมึงก็แพ้ ทำอะไรมึงก็แพ้มึงก็จะยึดอำนาจมีความเป็นกลางอยู่ในประเทศนี้เลยเป็นของคนไอ้อำมาตย์เปรมแต่งตั้งมาทั้งหมด